รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาชมเก๋งมือสองสภาพพร้อมใช้ไม่มีงานเก็บกันนะคะ ราคาหลักหมื่นค่ะ ได้สภาพแบบนี้ไปนี่คุ้มๆเลยนะคะทุกท่าน กันแดดกันฝนกันได้วิ่งได้ทั่วไทยค่ะ Honda Civic นะคะ Dimension รถยนต์ปี 02 เครื่องยนต์ VTEC เกียร์ออโต้ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ แม็กหล่อครบชุดนะคะ ทรงซิ่งซิ่งภายในสะอาดเป็นเบาะหนังนะคะ มีแตกรายงากันบ้างค่ะ เกียร์ออโต้กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ สภาพพร้อมใช้ ไม่มีงานเก็บ ไม่มีงานซ่อม สมุดจดทะเบียนพร้อมชุดโอน สภาพสี 85% ค่ะ ราคา 56,000 บาทนะคะ ราคาคุ้มค่าน่าใช้เลยนะคะ รถอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 4 ค่ะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ สอบถามติดต่อนัดหมายเจรจาโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดและเบอร์ติดต่อให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ